โอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราแก๊งเดิมเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกม Bear ใน Roblox เป็น map ที่เป็น map คล้ายๆอะไร Phasmophobia Inspiration มาเต็มๆเลย ว่าไงทุกคน
มันคือ Specter Roblox นั่นแหละ
สวัสดีครับ
แค่ เกรดคุณภาพขึ้นมา
<laughs> โอเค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  ไม่ต้องพูดมากไปกดเออแมมเลย ลิงคือสตาร์โต
เฮ้ย
อันนี้ map อะไรอ่ะ
map farmhouse
โอ้
เอาไงโอ้โห
อืม
ขนมปัง
traveling farmhouse <laughs> ขนมปัง
ทีนี้ช็อตนี้ก็จะตัดออกแล้วก็พูดอะไรก็ได้เย่
โอเค เดี๋ยวขอ
เฮ้ยทำไมความเร็วหันหน้าจอมันต่ำ
อนุญาต
โอ้เราโคตรมืดเลยเออนี่ไงไฟมาแล้ว
อืม เฮ้ยทุกคนเก็บ strong strong flashlight คนละอันนะ อย่าเอาเยอะ อย่าอย่ากัก
โลภมาก
เออ เอ้ย ขอถือ crucifix ไป ใครจะเอาอะไรก็เอา <laughs> ไม่ให้
เอากล้อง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 
เอาหนังสือไป
เออ quest ผีชื่อว่า เม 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 เมลิซ่า แลลี่
ดูหน่อยดิ Guess
เมลิซ่า
ไปก่อนเลย
the code on school map under เจ็ด minutes
อืม พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เจ็ด minutes
แล้ว ก็
and finish object to get special permanent reward เฮ้ย
อืม quest ของเราก็คือต้อง <laughs> สแปมเลย quest ของเราก็คือต้อง เอ่อ นั่นแหละห้าองศา ต้องให้ผีเหยียบเกลือ
อะไรอ่ะ
turn off candle โอเคไปทุกคน หยิบของที่ตัวเองต้องการแล้วก็ไปกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีของใหม่มา
แล้วจะไปทำไม
อ๋อ ไอ้นี่ไง มัน มันเป็นไอ้นี่เป็นที่ที่ฟังเสียงของ
คืออะไรอ่ะ
Banshee scream อ่ะ เราซื้อมาแพงนะ
โอ้
ตั้งห้าสิบเหรียญโคตรแพงเลย
ๆปุ่มเจ็ดคืออะไรอ่ะมันอยู่ในที่
ถ้าเกิดว่าผีไม่ใช่ Banshee ล่ะ
นั่นน่ะสิ ไป
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวโรยกราฟิก
ไม่ตอนนี้กูหยิบหนังสือไม่ได้
ในน่ะ มันหยิบหยิบมาแล้วหรือเปล่าหยิบหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
ช่วยด้วย
ลองกดสลับของดูดิ
โอ้โห แล้ว map โคตรมืด ไม่เห็นเหมือน Specter เลย glow stick อันเดียวสว่างทั้ง
เฮ้ย
map
กลัวอะไร มี strong flashlight เอามาให้แล้ว กลัวทำไม
map
แล้วก็มีที่วัดอยู่ในมือด้วย
เฮ้ย map นี้เคยเล่น โดนแน่ นี่คือเกม Freddy ครับ ตั้งกล้องก่อนเลยแป๊บหนึ่งไปฉาย
กล้องเดี๋ยวเป็นคนดูกล้องให้ไม่ต้องเข้าไปในบ้าน
อืม ไม่ได้ขี้ขาด
ด้วยด้วยเอ้า
คือ
เอ้าเผื่อทิ้งไฟฉายเอ้า
เราต้องระแวง มาร์คเราต้องระแวงตอน
เดี๋ยว
เผื่อ
ไหนมั่งอ่ะ
เผื่อทิ้งไฟฉาย
ใครเป็น
เออ เราเว
เราเราเราต้องระแวงตอนมันเข้าขั้นสามปะ
อุ้ยเฮียแม่งเอ้ยตกใจหมดเลย
เผื่อทิ้งไฟฉาย
เฮ้ย
ส่งไปหน่อย
ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงตรงนี้เลย
นี่ปะ
สององศาเลยเนี่ย ตรงนี้เลย วางเลย
ไม่ได้เปิดไฟฉายไม่ได้
กดที กดทีกดที
เปิดไฟฉาย
กดที กดที
ทีเปิดไฟฉาย
นี่คือเปิดแล้วใช่ไหมมืดตึ๊ดตื้อเลย
ไอ้แค่นี้รู้แล้ว เว เว เวลา
ไอ้ไอ้ลิงมันเล่น
ไฟฉาย
เว
ในไหนอะ
ไอ้กล้องกล้อง
ไม่
กล้อง ไอ้แค่นี้กล้อง
ไฟฉายหาย
กล้องกล้องเวลาเราจะวางต้องกด F เว้ย ต้องกด F วางกล้องอ่ะ
ไม่ไฟฉายแล้วหายไง
หายได้ไงบ้า
ตึง
เออ หาได้ไง
ไม่รู้ว่ามันไม่มีขึ้นให้มันหายอะ
หรือเปล่าไม่ได้หยิบมาหรือเปล่า
โอ้โห ใครเอากล้อง
แล้วกล้องอะไรเต็มพื้นเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาไอ้ parabolic มาหน่อยดิ
ไม่มีแล้วมีไฟฉายแล้ว
อุ้ย
หาอะไร
ไอ้ parabolic
ไม่มีไฟฉายแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยติดแล้วดีใจจังเลย
เฮ้ยมันเป็นเครื่องจับเสียงมันเป็นเครื่องจับเสียงทุกคน
กล้องมาก่อน
อ๋อมันมีมันมีเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไฟฉายเอาไฟฉาย ยู วี ไปแล้วกัน
Spirit Box แล้ว
กล้องมา เออนี่ไงกล้องแล้วก็
เฮ้ยทุกคนทุกทุกคนขออยู่อยู่นิ่งก่อน
วางนะ
เฮ้ยมันมีควันไอออกมาทุกคนติ๊กเลย ติ๊กเลย freezing
ฮะ
อ่าอ่า freezing
เฮ้ยไอ้นี่ มาทำไฟฉายหายตึงๆ
ทุกคนอยู่อยู่นี่ดิ
ขณะนี้ยังเฟดขณะนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่นะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยเราไม่คิดจะเปิดไฟในบ้านหน่อยเหรอ
วางวางไว้ตรงพื้นเลยวางไว้ตรงเอ้า
อุ้ยอุ้ย เสียเสียงดังมาก
ไม่ได้เปิดริวไม่ได้เปิด
เสียง เสียงเอ้ยเมื่อกี้เสียงดังมากสิบห้าเดซิเบลเลยอะ
เฮ้ยแล้วลืมเปิดเสียงไง
ไอ้ริวมึงมึงไม่ได้มึงไม่ได้เปิดมึงไม่ได้เปิด อี เอ็ม เอฟ อะ
<laughs> เออกดคลิกซ้ายดิ เออ
เออวางไว้บนพื้นวาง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 เลย
ไอ้สีเขียวเขียวยังปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่มันเป็นสีเขียวอยู่
วางเลยวางเลยวางเลย
<laughs> เฮ้ย
วางไว้บนพื้นเลย
แล้วได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วไม่ปิดทำทำไม
เฮ้ยมี มีมีใครเอาไอ้นี่มาปะ
สองขีดสองขีดสองขีด
มัน ขึ้นมันขึ้นมันขึ้นไปแค่
เฮ้ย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 มีมีมีใครเอา
นึงขอตั้งกล้องก่อน
มีมีใครเอาไฟแช็กมาปะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับไปเอาให้ที่รถให้
โอ้ เอาเอาไอ้นี่เอากล้องมาตั้งเอาแต่ไม่เปิดกล้อง
อ้าว
เออ
เปิดให้หน่อยสิ
มานี่
อ้าวแล้วยึดกล้องเลยทำไมทำทำไม
ไม่ได้ยึดไม่ได้ยึด
เฮ้ยสามขีด สามขีด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผีให้
สี่ สี่ขีด
ตั้งกล้องอย่างเดียวไม่สนลูกใคร
ในในนามแห่งพระเจ้า
อ๋อบูชาพระเจ้ากันแล้ว
เฮ้ยมีนี่ปะวะ อันนี้อะไรอ่ะห้องห้องขี้เหรอไม่ใช่
ระวังนะ เป็นกลุ่มไว้ก่อน
ขอหาไฟฉายก่อนอยู่ดีไฟฉายหาย
ก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินตามข้าข้ามีไม้กางเขน
เฉยเลย หรืออะไรยังไง
วิ่งเลยไม่รออะไรเลยวิ่งเลย
สำรวจ
<laughs> อยู่หลังข้าไว้
เฮ้ยไฟฉายแบตหมดได้ปะ
ขอเก็บหน่อยละกัน เอา
ได้
เอาใครตายเถอะกล้องเก็บไม่ได้กล้องบล็อก
ตัวหมด
เฮ้ย
มันสว่างเข้าขั้นสี่เลยอ่ะ
ไม่มีไม่มี ghost writing นะ
เอาไปเช็คมาหน่อยละกัน
งั้นก็
ขึ้นขั้น
เอาละเกมบั๊กอ๋อ
ให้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 คุย
เครื่อง
เอา
กับคุยกับมันไปเรื่อยๆก่อน
เอาเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อช่างมันแล้วกัน
รอกัน
คุณคุณคือสติออกจากบ้านไม่เอาตามก่อน
<laughs> และอะไรไอ้นี่มีปัญมีปัญหาอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ต้อง
เอาไฟแช็กมาเอาแล้วกล้องหยิบไม่ได้ทำไมกัน
ของมันเต็ม
ไหนเช็คดิ
อะ
โอ้โห
มาล่าท้าผี
ของ
ของก็ไม่เต็มนะ
เริ่มหน่อย
ก็ของก็ไม่เต็มนะ ช่างมาแล้วกัน
ต้องให้ผีผีเหยียบเกลือใครก็ได้ไฟแช็กมายัง
เอามาแล้วเนี่ย
เออเอาเอา
ทำไมค่า สูงสุดเลยอ่ะ
เอ้าเอ้า strong flashlight กลับมาแล้วเหรอ เหรอช่างมาแล้วกัน
ไอ้ไอ้เคนนี่เราไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
มาเอาไฟแช็กไปแล้วเนี่ย
อืม let's go
อยู่แต่ในรถอ่ะ
ใช่
ทุกคนข้าข้าได้เจอเข้ากับเอ่อกล้อง
โอ้โหเรียกตัวเองว่าข้า ให้ตายเถอะ
เบียวแตกอะ
อะไร
กล้องกล้องวางไว้ไหนก็ได้ริวอย่าถือไว้เปิดก่อนเปิดก่อนกดกดคลิกกดคลิกซ้ายเปิดเปิดกล้อง
เบียว อ่ะเดี๋ยวจุดเทียนเองนะ
เฮ้ย
แล้ว
ตอนนี้เป็น
เฮ้ย
มึงวางไว้
สีเขียว
มันมันเหยียบเกลือแล้วมันเหยียบมันเหยียบเกลือแล้ว
เฮ้ยผีผีเกินแล้วผี
เฮ้ยในนามแห่งพระเจ้า
เดี๋ยวอยู่คน
โอ้โหแล้ว
เฮ้ย
คนถือมี crucifix ปกป้องไว้ก่อน
ปกป้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกป้องก่อน
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ป้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนผี
แล้วเราไม่คิดจะเปิดไฟอะไรน่ะเหรอ
มันเปิดไม่ได้แล้วแล้วกล้องไม่วางล่ะ video cam อะ
เฮ้ย คนคนคนมี crucifix อย่าหนีสิ
<laughs> อยู่หลังข้าไว้ เฮ้ย เดี๋ยวมัน
อยู่หลังอยู่หลัง
ส่องไฟฉายก่อน
เดี๋ยวมันโผล่มาทำไงเนี่ยฉันกลัว
เอาแล้วคนมี
เฮ้ย
crucifix กลัวโอ้
กลัวทำไมมี
เฮ้ยตอนนี้แค่
ไปเถอะ
เฮ้ยตอน
crucifix
ตอนนี้มีขีดแค่หนึ่งตอนนี้มีขีดแค่หนึ่งวางใจได้ตอนนี้ขีดแค่หนึ่ง
กลัวทำไมเอ่ย
เฮ้ยขีดพุ่งไปที่สองขีดแล้ว
โอ้โอ้
เอ อาร์ อยู่
Where are you
ไม่มี
กลัวทำไม
How old are you
โอ อาร์อยู่
เอ้ยแล้วเสียงน้ำไหลแล้วไม่ปิด
งอยทำผิด
แป๊บนึง
โอ้แล้ว
ขัดใจมาก
ไม่ต้องปิด
เอาเสียงดัง
คนคนถือ crucifix อย่าหนีสิ
แล้วนึงไม่ได้หนีไม่ได้หนี
ถือ crucifix
เสียงน้ำไหลดังมาจากข้างบนน่ะเดี๋ยวขอไป
ถือ
โอ้
crucifix
ปิดก่อนแล้ว
เดี๋ยวอย่าบังอย่าบังขอวางกล้องก่อนโอเค
ถือ crucifix เร็ว
แล้วใครมี crucifix อ่ะ
มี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 
วางอะ
มีมี
เสียงเดิน
ไอ้ไอ้ crucifix อีกอันหนึ่งอะ
ครับ เรียนแล้วสิ
อืมเอาเป็นว่า เดี๋ยวกลับ
ครับ
กลับไปดูที่บ้านกันเอ้ย
โดนของลำโพง
กลับ
ไม่ได้
คน
กลับ
เปิดลำโพง
crucifix หนีหนีทำไม
กลับไปดู ขออ๋อกลับไปดู ghost orb ที่รถก่อนไม่ได้หนี
ครับ
ขอไปดูค่าสติ
ยังครับ
เฮ้ยมีวิธีดู stamina ตัว
ดูทำไมค่า
อ่า
มี stamina ด้วยเหรอ
เฮ้ยมี ghost orb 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 เฮ้ยแล้วผีผีแล้วผีผีเป่าเทียนแล้ว
ว้าว
ตอบเรียนแล้ว
ghost orb
มีเป่าเทียนแล้วเหรอ
นี่เหรอ
เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะ
ติ๊กอะไรอะติ๊กอะไรก่อน
ติ๊กติ๊ก
freezing temperature
เออติ๊ก freezing กับ ghost orb แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะเหลือน่าจะเหลืออีกอย่างหนึ่ง
ghost orb
ไหนไหนว่า ghost orb เห็นมี ghost orb เลย
มีมีเปิดเปิด night vision ดิ
ไหน มันเป็นฝุ่นๆนะ
ก็นั่นแหละนั่นแหละมันคือนั่นนั่นแหละมันคือ
มันเป็นแบบ
ghost orb
particle
นั่นแหละมันคือ ghost orb
ไม่เห็นมีเลย
ก็เปิด night vision ดูดิ
เปิดแล้วไม่เห็นมีเลย
ไม่มีมันเป็นแบบควันควันก้อนกลมๆอ่ะ
มามามา
อันนี้คือกูต้อง
ที่ไหนอ่ะ
freezing ด้วยเปล่าวะ
ติ๊ก freezing ด้วยสิ
เออว่ะจริงด้วยโอเค
เฮ้ย รอรอ
นั่นแหละ
รอรอดูถ้า ถ้า
แล้วต้องติ๊กอะไรอีกไหมต้องติ๊กอะไรอีกไหม
แล้วต้องใช้ ยู วี light ส่องไง
ถ้าอี เอ็ม เอฟ ขึ้นห้าขีดก็คือเต็มตัวเลย แล้วก็
อี เอ็น เอฟ
เอ้ย
อี เอ็น เอฟ สามขีดสามขีด
ใครมีใครมี spirit box อะมาคุยกับมันหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งกำลัง
คุยคุย
หนึ่งกำลังไป
ไปจุดน้ำอยู่
คุยคุยจนกว่า
ไม่ได้ยิน
คุยจนกว่ามันจะตอบอะ
เออ
ถ้ามันถ้ามันไม่ตอบมันก็อีกตัวหนึ่ง
ไม่ปิดเป็นอะไร
กำลังเดินเข้าบ้านอยู่
ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
วิวิ วิห้าขีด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  เมื่อกี้
เมื่อกี้มันห้าขีด
ขีดเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ร้อนร้อนร้อน
เมื่อกี้ห้าขีดเมื่อกี้ห้าขีดมันเป็นมันเป็น phantom มันเป็น phantom
เออ Phantom Phantom Phantom
ไปไปหนีเลยไม่เอาแล้วไปแล้ว <laughs> กลับกลับ
เฮ้ยรอ
ยังไม่ได้คุยเลย
เอ้ยวิ่งไม่รอกันเลยโว้ย
เฮ้ยแป๊บนึง
กลับ
เฮ้ยรอ
ขอขอส่องเฟดดี้ก่อน
กลับแล้ว
แป๊บนึงขอส่องกล้องก่อนอย่าเพิ่ง
กลับแล้วไม่ต้องฟัง
วิ่งไม่รอกันเลยโว้ย
คง quest เสร็จแล้วกลับบ้าน
แป๊บนึงยังไม่ติ๊กเลยอ๋อติ๊กแล้ว
อืมกลับบ้านแล้ว <laughs> bye bye
อ่า
อืมนี่เป็น Phantom จริงด้วย
Phantom ด้วย
เฮ้ยตังเย
ว้าว้ ได้ตังค์เยอะมากมหาศาลเลยเนี่ย quest เสร็จโอ้คูณสองด้วย
อู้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 คูณสอง
เออ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปนะ
อืม
กูได้กูได้ตังค์มาร้อยสิบบาท
อุ้ย อุ้ยซื้อกล้องได้ทั้งสองอันเนี่ย
อืม
ซื้อทำไมเยอะแยะกล้องเนี่ย
เอาเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอตัดไปอีกตาหนึ่งแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่กันอีกตาหนึ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าจิกของนะเว้ยเอาไอ้ไม้กางเขนมา
โลภนะ
<laughs> ขอ ขอกำไม้กางเขนไว้ก่อนเลย
มาแล้วกล้องโคตรเยอะอะมา
ติดบล็อก
เราเป็นตากล้องนะครับ
มันเดินชนได้เลย
นี่ อ่าเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เดี๋ยว รวมรวมกันไว้นะรวมกันวิรีบไปไหน
ว่าแต่ quest คืออะไรยังไม่ได้ดูเลย
โอ้โหแล้วมืดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้กลับ
แอดไลท์
งั้นเดี๋ยวเดินกลับดูให้
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ่าแย่แล้วพาไป
ถ้าแมนไปนะโหมด
โอ้ มี
วางกล้อง
hard นะ
มันมี crucifix ไม่กลัว
อ๋อกดที่ขวาเออ อ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
โดน มันอม crucifix คามือ
รอ
กด F ปึ๊บ
หรอก
ก็ยังไม่
ทีนี้เสร็จแล้ว
มัน อม
ภารกิจคือ get the ghost to turn off the cat อ๋อให้มันเป่าให้มันเป่าอันนั้น
เบาเทียน
เป่าเป่าเทียนแล้วก็ดู
เราเทียน
Find the
ดูผีด้วย อี เอ็ม เอฟ reader แล้วก็ใช้ crucifix ไล่ผี นั่นแหละ
โอเค
เปิดไฟก่อนเอ้าไฟเปิดไม่ติดทำไมกัน
คนนี้ชื่อว่า เออร์ลี่ แดเนียล
เปิดกราฟิกครึ่งหนึ่งกระตุกไม่มากนะทิวเกมเนี้ย
เออร์ลิวแดเนียล
เฮ้ยเราผีนี่พิมพ์ชื่อแล้วมันโมโหเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศูนย์ศูนย์จุดศูนย์จุด ติดลบติดลบติดลบอุณหภูมิอุณหภูมิติดลบอุณหภูมิติดลบ
ตรงไหนเอ่ย
ติดลบติ๊กไปก่อนเลยอันแรกอะ
ติดลบ freezing freezing เลย freezing เลยติ๊กเลย
ติ๊กเลยเหรออ่ามาติดลบใช่ไหม freezing temperature
เฮ้ยไลน์มันเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่มันขึ้นแจ้งเตือนอ่ะ
โอ้โหเรามาถามอะไรตอนนี้เนี่ย
เป็นไรหรอกไม่ได้
เฮ้ยเหมือนว่าจะพกกล้องมาด้วยนะให้วางกล้องตรงไหนดี
วางเอาวาง
วางตรงที่มันดูถ่ายได้เยอะอะ
เอา วางตรงที่ผีมันออกอะ ไอ้มาร์คอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่ตรงอยู่
มาร์ค
ฮะ ก็อยู่อยู่
อยู่ไหน
เดี๋ยวเอากล้องเพิ่มก่อน
อยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ยตรงที่ตรงที่เราตายในวันนั้นน่ะ
เราตายในวันนั้น
วางบนเตียงกัน เฮ้ย rotate ทำยังไงอ่ะ
ริว ริวตามตามมา
โอ้ขออนุญาตขออนุญาต
เก็บของได้แค่อย่างละ
ริวตามมาเร็ว
นะครับ
ชนิดใช่ไหมเอาไฟแช็กมาแล้วกันเอา มันเก็บอะไรแล้วช่องนี้ช่องอะไรเนี่ยมันน่าจะเก็บได้สิ
แล้วคนคนมี crucifix แม่งก็ ตามมาสิ
อยู่นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อยู่นี่นี่
ช่างมันแล้วกัน
น่ากลัวมากเลย
น่ะมันอยู่ตรงนู้นนะ
ที่ไหน
แคมป์ลูกเสือเนี่ยแคมป์ลูกเสือเลวอ่ะ เนี่ย
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่อยู่อยู่ตรงนู้นอยู่นู้นนั่นนั่นเดินเข้าไปอีก
จริง
เนี่ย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 ตรงนี้ตรงตรงนี้เลยเนี่ยมัน
ใหญ่ ต้องสะบัด
มันสว่างจังอะ <laughs> strong flashlight โคตรเอาเรื่องเลยเนี่ยตรงตรงนี้เลยเนี่ย
เลยเหรอ
วางตรงโต๊ะ
เอ้ยมันเขียนแล้วเขียนแล้ว
หึเกี่ยวแล้ว
เมื่อกี้มันเขียนอะ
ยังรอย่าเฉย
เมื่อกี้มัน
ไม่กินเหรอ
ไม่เมื่อเมื่อกี้มันเขียนเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขียนเลย
แล้วกดวางยังไง เฮ้ยใครก็ได้บอกทีข้าจะกดวางมันยังไง
จริงเหรอไม่เขียนข้ามมือเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเขียนคามือเลย drop ปุ๊บมันเขียนปั๊บเลยโมเดล
Turn on power
โอเคโอเค
เปลี่ยนคาตา
ก่อนแป๊บหนึ่ง
งั้นงั้นงั้นตีเป็น
เลยเมื่อกี้
ghost ghost writing ghost writing
โมเดลหนังสือเปลี่ยนคาตาเลยเมื่อกี้
โอเคงั้นเป็น ghost writing ghost writing อ่ะเชื่อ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 
จริงๆ
งั้นลองคุยกับมันอุ้ยเชี่ยมันแห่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 
แห่มันแห่
spirit box spirit box มันเป็น demon
บล็อกได้อย่างหนึ่ง
เอาแล้วโคตรไวเลยอะไรเนี่ย
มันมีคือ
<laughs>
อันนี้มันมี crucifix อย่าหนี
ไม่ได้หนี
เกินไป
ไม่เอ้ย ทำไมเราไม่ลองจบทำไมเราไม่ลองจบเกมก่อนเจ็ดนาทีมันเขาบอกมันจะได้รางวัลนะ
เกินไป
จริงป่ะ งั้นงั้นเราไปจบเลยไหม
จริง
ไม่เจอผีไม่สนุกนะ
เดี๋ยวเราค่อยอัดเพิ่มมาได้ถ้ามันไวไปอ่ะ
เอ้ยมันวางกล้องยังไงจนตอนนี้ยังวางกล้องไม่ได้เลย
กด F ดิ
กด F
F
อ๋อกดวางกล้อง
วางวางตรงเก้าอี้นี้
เฮ้ยทำไมเสียงฟ่อๆ
แหละมันมันเห็นแต่พื้นนะริววางตรงโต๊ะวางตรงโต๊ะ
อ๋อ เฮ้ยตอนนี้อันนี้ยังเป็นสีขาวยังเป็นสี fade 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 แบบ fade ไม่อันตรายอ่ะ fade สีเขียว เฮ้ยเรียก phase
ยังไม่ได้เปิด
เฮ้ย
หนึ่งสิกัน
เลยริว
เชี่ยมันอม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 
โอมตามเลยหนี
มันอมมันอม
หนี
เฮ้ยเฮ้ย
หนี
เฮ้ย
หนี
เชี่ย
หนีเลย
ออก
เชี่ยมันอมแดงแป๊ดเลยขามือแล้วเมื่อกี้ เนี่ย
อ่าขอส่องกล้องดูแล้วกัน
ทิ้งเลย เดี๋ยวฝากด้วยนะ
นั่นอยู่ไหนวะไอ้สอนเรนเจอร์แรปเตอร์มันหนีหัวหายไปไหนวะ
เออ
แป๊บนึงกำลังอันนี้อยู่กำลังส่องกล้องอยู่
ก่อน
เฮ้ยอู้เหรอ
เล่นเกมเฟสตี้หรอ
ไอ้ไอ้เชี่ยนั่น
ส่องกล้องอยู่
ไอ้เชี่ยนั่นอู้เหรอ
ส่องกล้องอยู่
อู้เหรอ
เอ้ยใครเอา spirit box มาวางไว้
เป็นเหยื่อล่อผีเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ตรงพื้นเนี่ย
ตอนนี้ยังขั้นหนึ่งอยู่ตอนนี้ยังขั้นหนึ่งเหรอตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
เป็นยังไงเห็นเห็นในมาร์คแล้วเดินผ่านมาตรงแคมเมราสามเนี่ย
ไม่มีอะไรปลอดภัยทั้งนั้นน่ะ
แล้วมึงมึงวางกล้องเล่น
เฮ้ย generator เข้าไปปัด
อ้าว
leave match เลย leave match เลยเปล่า
ผิดทางเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
ที่แมททำไม
quest ยังไม่ได้เลยอ้าวผิดทางทุกทุกคนกลับไป
เออ แล้วโดนโดนผีอม crucifix คามือเลย
เออเท่ากับ
ไอ้ริวมึงมึงไม่เอา อี เอ็ม ไม่เอา อี เอ็ม เอฟ ไปวางไว้ที่ตรงที่ผีอยู่วะ
เท่ากับว่าตอนนี้เราไม่เหลืออะไรกันแล้วนะ
เออ
เหลือแค่ที่วัด
ที่วัดประกันผีไม่ได้หรอกเชื่อดิ
ปีดิ
เอาไว้ดูได้ว่าผีอยู่ตรงไหน ตรงไหนขึ้น
มามัน
เผื่อเผื่อ
ไป แค่นั้นแหละ
บท
เผื่อผีมันเป็น
demon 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 มันเป็น demon เชื่อสิ
เดมอนใช่ไหมโอเค
ผมเปิดไฟได้
ไป turn on power มาแล้วเอ้ย
ใช่เหรอ ไอ้ demon เหรอ
มันไม่ได้ว่าเมื่อกี้เอ้ยเฮียมันล่าแล้วมันล่าแล้วเฮียไฟกระพริบเฮ้ยไอ้ช่วยด้วย
โดนแล้วล่ะ
อี อย่าอย่าบังประตูอย่าบังประตู
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้เฮ้ยแอบ
ไม่มัน
แอบ แอบ
แอบยังไงก่อน
ไม่ไหวหรอก
เว้ยแอบในห้องน้ำ
เดี๋ยวรอดูผี
อยู่ในห้องน้ำนี่แหละ
แอบในห้องส้วม
ยังไม่เห็นผีเลย
ไม่รู้แอบในห้องปิดปิดไปปิดไปปิดไป
ขออยู่ด้วย
ไม่ได้เปิดนะ
ไฟ
เอาแล้วมัน
ปิดปิดไปสิเว้ยตายกัน
ปิดไฟ
ไม่ได้เลย
หมดปิดไปไอ้เร็ว
ปิดไฟไอ้เร็วไอ้เร็ว
ปิดเลยไหม
ปิดไฟ
เอ้ย
พวกเราจะตายกันหมด
ไอ้ริวมีกล้องเปล่ามีกล้องเปล่าไอ้ริว
ไฟ เร็วปิดไฟ
เร็ว
ปุ่มปิดไฟอยู่ไหน
ไม่พูดไม่รู้
กด
ไอ้ริวมีกล้องเปล่าไอ้ริวกดคิว
กดสลับ กดสลับไฟฉายด้วยสลับไฟฉายกดเออ
ปิดไฟ
แค่นั้นแหละ
เราจะตายกันหมด
ไอ้ ไอ้เฮียนั่นก็ดูแต่กล้อง
มีกล้อง ก็มันทำอะไรไม่ได้อะ
มาโดนว่าบ้างเองบ้างไหม
ก็มันเข้าไม่ได้อะ
โอโอเค
เจอผียังเจอผียัง
โอ้ยมันไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โอเคโอเคโอเค
ทำทำ quest ให้เสร็จแล้วรีบจบเกมเลยก่อนเจ็ดนาทีเนี่ย
อืมเออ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 
ไหน
ตอนตอนนี้เหลือ quest อะไรบ้างอะ เฮียเมื่อกี้
เหลือ
เมื่อกี้
อี เอ็ม เอฟ ก็อะไรสักอย่าง
แก แกคนทรยศ
กูไม่ต้องตามตังหรอก
แกคน
มันเข้าไม่ได้อะ
ปิดไฟไม่ได้เว้ย
แกคนทรยศ
เออไอ้นั่นทรยศมากเลย
นี่ไง with an E M F Reader ให้ผี turn off อันนี้เราถือของอะไรไม่ได้แล้วมันบัก
ประเด็นคือ อี เอ็ม เอฟ ตกไปไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นลนมากเผลอกด
โอ้
G แล้วก็ทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้
กด J combo หลุด combo เออเอาเป็นว่า
ริว อี เอ็ม เอฟ ยังอยู่หรือเปล่า
อี เอ็ม เอฟ ทำตกพื้นไปไหนเราก็ไม่รู้ตอนที่วิ่งหนี
เออ
โอ้
ผี
ไหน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 ทุกคนหันหน้ามา <laughs> หันหน้ามา
กดยกไฟไปไง
โอ้โห
<laughs> ถ่ายรูปเลย
แชะเลย
มาหา อี เอ็ม เอฟ
ริว ตามตามไอ้เคนนี่ไปไปหา อี เอ็ม เอฟ
โม อี เอ็มเอฟ
หา
จะหายแถวๆทางวิ่งที่กำลังจะวิ่งไปที่แถวห้องน้ำนะ
กลับบ้านเลย
ริวไปตามหาเลย crucifix อีกอันนึงยังอยู่ไหม อาร์ crucifix อีกอันนึงยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วอ่ะ
เอ้า
มันมันเอาเอา
สองอันไม่ใช่เหรอ
เอาเอามาแค่อันเดียว
มาหาทางนี้
กลับเลย
อ้าว
แป๊บหนึ่ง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 ไม่เป็นไร
เอแล้วล่ะ
รีบหาก่อน
ยังยังไม่เห็นผีเลยนะ
เออจริงด้วยเนาะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆตอนที่เปิดไฟฉายอ่ะ
คอนเทนต์ไม่น่าสนุกนะ
โอเคงั้นเราจะไปหาผีกัน
คอนเทนต์
โอเคเอาคอนเทนต์
เอฟ ก่อนเฟรย
โอ้โหแล้วเอาคอนเทนต์ไง
แหลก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 โหลดผีแหลกโหลดผี
มันไม่เห็นจุดเทียนได้เลย เทียนจุดไม่ติด
แหลกโหลดผี เฮ้ยเราต้องเราเราต้องไปอยู่ตรงที่ผีเกิดไป
เออ เรามี เอ้ย อันเชิญผีดิ
มันมันเชิญไม่ไม่
มันไม่มีวงเวท
ไม่มีไม่มีไม่มี
ต้องเป็นแมรี่โนอาเหรอ
วงเวท
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วมันเห็นมันมัน
ผีผี
มัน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 
ผี
ทุกคนหนีทุกคนหนี
มันเดินมันเดินมามันเดินมามันมันมันเฮ้ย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 วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันเฮ้ย
ช่วยด้วย
เต้นเสร็จยังอ่ะ
แป๊บ
เฮ้ย
หนี
นึง
เฮ้ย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 
หนีหนี หนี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 อ่
แชร์จอหน่อย
เฮ้ย
า
เฮ้ยเฮ้ย
ใครตาย
นี่ใครใครใคร
ใครตาย
จะตายกันหมด
ไอ้ไปแล้ว
เราตายกันหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
จะตายกันหมด
ไอ้
ต่างโลก
ตึง
โอ้
ตายแล้วหนี
ทุกคนลาก่อน
ไม่อยู่แล้วขออนุญาตกลับบ้านครับ
มันหายไปยังอ่ะ
มันไปแล้วไปแล้วไอ้ริวตายแล้ว
จอหน่อยดิอยากเล่นด้วยอยากดู
ไปได้เร็ว
อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหน อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหน
เออ
เห็นแชร์จอหน่อยเอ็นเอฟมันตกดิน
โค คง
ไม่สนใจแล้ว
ไปแล้ว
อี เอ็ม เอฟ กลับบ้านเถอะ
คง quest ไม่เอาแล้วขออนุญาตกลับบ้าน
กลับบ้านเถอะ
เอา quest ก่อน
เฮ้ ย ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาตอนตอนนี้ก็รวยพอตัว <laughs> รวยพอตัวไม่เอา quest แล้วทุกคนกลับบ้านเร็วอ้าว
กลับบ้านกันได้ไหม
ทุกคน
วิญญาณเอ้ยไอ้มาร์คมองเห็นเรา
หาทางกลับก่อนไหม
มองเห็นปะ
เห็นในหน้ายิ้มอ่ะ
เห็นไอ้เดมอกอร์กอนน่ะ
เออ
อสูรร้ายเดโมกอร์กอนน่ะ
ไม่ ไอตัวหน้าปกเกมอ่ะ เฮ้ย นี่ไงเจอ อี เอ็ม เอฟ แล้ว เจอ อี เอ็ม เอฟ แล้ว
อ่ากลับบ้านแล้วเอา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 ไปแล้วเอาเอามันเป็นแบนชี
เอาแล้วไม่
บ้านเลย
เอา
เอา
นี่เหรอ
เอาแต่แต่มันแห่นะ
โอ้โห โดนจนได้
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า
เว้ย
เอาดิเอาดิ
ใครมันจะเอา เอาละครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าน่าจะเป็นคลิปอะไรแต่ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
ตรงนี้คลิปเราเละแน่เลยไหม
บ๊ายบาย
คลิปเละจัดเลย